สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องหัวหิน Elite Home กันอีกครั้งนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาชมที่ดินขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็มีพื้นที่ที่กว้างขวางมากเลยค่ะ ที่นี่นะคะอยู่ตรงข้ามกับบ้านดอกไม้รีสอร์ทหัวหินนะคะ ค่ะอยู่ใกล้บายพาสถนนบายพาส150 เมตรค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะมีขนาด 9 ไร่ค่ะ หน้ากว้างนะคะอยู่ที่ประมาณ 150 เมตรนะคะ ที่ดินแปลงนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ มีรั้วนะคะล้อมไว้ให้ ชิดถนนนะคะ และถนนนะคะมีหน้ากว้างอยู่ที่ 8 เมตรนะคะ รถสามารถสวนเลนกันได้ค่ะ มีน้ำไฟนะคะที่พร้อมอยู่หน้าแปลงนี้เลยนะคะ ในที่ดินเราค่ะตอนนี้ปลูกต้นมะขามไว้อยู่นะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาทำโครงการหมู่บ้านจัดสรรนะคะ หรือจะทำโรงแรมรีสอร์ทที่พักนะคะ หรือจะสร้างบ้านตากพักตากอากาศนะคะ ที่อยู่ใกล้ถนนเพชรเกษมนะคะ เรียกว่า สามารถนะคะมาลงทุนที่นี่ได้เลยนะคะทุกคน ที่นี่นะคะตอบโจทย์กับ ทุกคนเลยนะคะที่กำลังมองหาการลงทุนนะคะที่อยู่เดินทางสะดวกแล้วก็ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวมากมายเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้ราคาไร่ละ 3 ล้านบาทค่ะ ถ้าคุณสนใจนะคะ สามารถพูดคุยกับเราได้ค่ะ ราคาพิเศษสุดๆเลยนะคะ ฟรีโอนค่ะ ราคาดีๆแบบนี้ห้ามพลาดนะคะ สำหรับใครนะคะที่อยากเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินของเรา หรือเข้ามาดูที่ดินของเราด้วยตัวของคุณเองนะคะ สามารถติดต่อพวกเราเลยได้ที่เบอร์ 0815161421 หรือ LINE @huahinelitehomes นะคะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะกับ EP หน้านะคะ แล้วสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ